ค่ะ สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะมาเอ่อ intro เกี่ยวกับ extraction นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็น liquid liquid extraction โดยใช้อุปกรณ์ที่เห็นทางด้านหลังของอาจารย์ตอนนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการทดลองโดยใช้ตัว acetic acid ใน hexane ซึ่งจะมี สอง ความเข้มข้นด้วยกัน โดยจุดประสงค์ของการทดลองในวันนี้คือ เราต้องการแยก acetic acid ออกจาก hexane นะคะ โดยใช้ตัว solvent ซึ่งเป็นของเหลวนะคะ ดังนั้นเราจะเรียกว่า liquid liquid extraction
อะไรคือ Liquid Liquid Extraction Liquid Liquid Extraction คือการแยกสารด้วยตัวทำละลาย โดยสารนั้นต้องมีความสามารถในการละลายที่แตกต่างกันในตัวทำละลายสองชนิดซึ่งไม่สามารถละลายเป็นเนื้อเดียวกัน ในระหว่างการสกัดตัว extract solvent จะผสมกับตัว mixture แล้วหลังจากนั้นจึงแยกเฟสออกเป็นสองเฟสคือ extract phase และ raffinate phase ก่อนอื่นอาจารย์ขอพาไปดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทดลองวันนี้นะคะ โดยประกอบไปด้วยส่วนของ boiler condenser ซึ่ง condense น้ำ และส่วนของหอสกัดหรือที่เราเรียกว่า extractor ในส่วนนี้คือส่วนของ control ซึ่งเราสามารถอ่านอุณหภูมิได้ สำหรับสารเคมีที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ คือสารผสมระหว่าง acetic acid และเฮกเซน โดยปริมาตรที่ใช้อยู่ระหว่าง ห้าร้อย มิลลิลิตร ถึง หนึ่ง ลิตร ในการหาความเข้มข้นของ acetic acid ใน extract phase เราจะใช้กระบวนการ titration โดยใช้ standard solution คือโซเดียมไฮดรอกไซด์ และใช้ indicator คือฟีนอฟทาลีน ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูในส่วนของการทดลองกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับ extract solvent นะคะ เราจะใส่ไปใน boiler นะคะ ในตอนนี้ใน boiler ยังไม่ได้มีน้ำอยู่นะคะ ซึ่งน้ำที่ใช้จะเป็นน้ำ ดี ไอ นะคะ โดยที่เราจะเปิดวาล์วจากแทงน้ำนะคะ ให้น้ำไหลลงไปนะคะ ใน boiler นะ เราก็จะเติมน้ำใน boiler แล้วก็ต้มน้ำนะคะ จนกระทั่งน้ำเดือด อ่าเดี๋ยวเราจะรอจนกว่าน้ำเต็มนะคะ ทีนี้เวลาใส่น้ำลงไปใน boiler เนี่ยเราจะไม่ใส่จนจนเต็มล้นมาถึงตรงนี้ เพราะมันจะมากเกินไปเวลาเดือดนะคะ เราจะให้เกินขอบของ boiler ขึ้นมาประมาณ สอง นิ้วนะคะ ซึ่งถ้าใส่ประมาณนี้ก็จะได้ประมาณหนึ่ง batch นะ แต่ในการทดลองอาจารย์จะให้นักศึกษาทำเนี่ยรวมๆแล้วก็คือสอง batch ด้วยกันนะคะ ก็คืออย่างที่พูดไปตอน brief คือเดี๋ยวเราจะ vary ความเข้มข้นนะคะ ความเข้มข้นมาก แล้วก็ความเข้มข้นน้อย แล้วเราก็มาเทียบการสกัดว่าเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้คือ extract solvent นะคะ extract solvent ก็คือน้ำ ดี ไอ เดี๋ยวเราจะรอจน extract solvent นะคะ ขึ้นมาถึงเลยขอบของ boiler ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะต้มน้ำกันนะ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าถ้าต้มน้ำเสร็จแล้วนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
โดยสารผสมที่เราต้องการศึกษาจะถูกใส่เข้าไปใน extractor ผ่านทางคอนเดนเซอร์ด้านบน
อ่าตอนนี้อาจารย์ก็ได้ใส่ตัว mixture เข้าไปในหอสกัดแล้วนะคะ mixture ของเราในวันนี้คือ acetic acid ในเฮกเซนมีความเข้มข้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะอาจารย์เริ่มจากความเข้มข้นน้อย ใช้ปริมาตร หนึ่ง ลิตรนะคะ ใส่ลงไป ตอนนี้สารละลายที่เราต้องการแยกเนี่ยอยู่ในหอสกัดยังไม่เกิด contact กันนะคะ กับตัว extract solvent ดังนั้นการสกัดจะยังไม่เริ่มขึ้น เดี๋ยวเราจะกลับมาดูตอนที่น้ำเดือดนะคะ ว่าการสกัดจะเกิดขึ้นได้ยังไง การสกัดไม่ได้เกิดขึ้นตอนที่น้ำใน boiler เดือดนะคะ ตอนนี้น้ำใน boiler ยังนิ่งอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูซิว่าอุณหภูมิเท่าไหร่เอ่ย ตอนนี้อุณหภูมิ ยี่สิบเก้า เองนะคะ คงต้องรอประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ก็เดี๋ยวพอน้ำเดือดนะ การสกัดยังไม่เริ่ม แต่ว่าการสกัดจะเริ่มขึ้นเมื่อตัว extract solvent กับสารละลายที่เราต้องการแยกเนี่ยเกิด contact กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันใหม่ตอนที่น้ำเดือดนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วน้ำมาสกัดตัว acetic acid ออกจากเฮกเซนในหอสกัดได้ยังไง แล้วเราจะทำการวิเคราะห์ได้ยังไงบ้างนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำคือ extract solvent นะคะ อยู่ใน boiler ทีนี้ตอนนี้ไอน้ำก็ขึ้นไปนะคะ จนถึงคอลัมน์ด้านบน แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะควบแน่นนะคะเนี่ยขึ้นมาตามนี้ แล้วก็ด้านบนจะเป็นคอนเดนเซอร์ซึ่งเป็นน้ำหล่อเย็น เสียงที่ได้ยินเป็นเสียงของน้ำคอนเดนเซอร์นะคะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะ เดี๋ยว การสกัดก็จะเริ่มต้นขึ้นนะคะ จนกว่าที่ ไอน้ำจะเดินทางมาถึง ตอนนี้ไอน้ำถึงนี่แล้วนะคะ ซึ่งก็ใกล้จะถึงตัว extractor แล้ว เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่เอ่ย อุณหภูมิที่หนึ่งคืออุณหภูมิของน้ำใน boiler นะคะ น้ำใน boiler ตอนนี้มีอุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสพอดีเลย จะเห็นว่าน้ำเดือดแรงมากนะคะ โอเค น้ำก็เดือดนะ ในนั้นอาจจะมีเฮกเซน ซึ่งตอนที่อาจารย์โหลดเอาตัว mixture ใส่เข้าไปในหอสกัด อาจจะมีบางส่วนที่ปนมานะคะทำให้มันระเหยเร็วนิดนึง เพราะว่าเฮกเซนเนี่ยจะมี boiling point ต่ำอ่ะ ตอนนี้เดือดเร็วมากแล้วก็มา condense นะคะ จะเห็นว่ามีน้ำที่ condense เพราะว่าด้านบนจะมีน้ำหล่อเย็นอยู่นะคะ ดังนั้นไอน้ำก็จะผ่านเข้ามาในตัว extractor แล้วนะคะ จะเห็นว่าเริ่มมีเกิดหยดน้ำลงมา ในตอนต้นเนี่ยหยดน้ำก็จะไม่ค่อยเอ่อ เยอะมากนะคะ เพราะว่าเพิ่งเริ่มเดือด เดี๋ยวต่อไปก็จะเยอะ ดูเหมือนว่าไม่น่าไม่น่าจะสกัดได้ แต่จริงๆก็คือสกัดได้จนหมดนะคะ ทีนี้จากคำถามก็คือตอนนี้ที่หยดลงมานั่นคือน้ำ ดี ไอ นะคะ สีเหมือนกันนะ แต่ว่าข้างล่างเนี่ยเป็นเฮกเซนละลาย acetic acid อยู่นะคะ ทีนี้ทั้งสองอย่างเนี่ยเฮกเซนกับน้ำ ดี ไอ เนี่ยมีเอ่อ specific gravity ไม่เท่ากันนะคะ ทีนี้ในการสกัดแบบ extractor แบบนี้นะคะ อันนี้สำคัญมากเลยก็คือตัว extract solvent นะคะ จะต้องมี density สูงกว่าตัว raffinate solvent ในที่นี้น้ำนะคะ ซึ่งเป็น extract solvent เนี่ย มี density ที่สูงกว่า hexane ซึ่งเป็น raffinate solvent ทีนี้คำถามก็คือสำคัญอย่างไรสำหรับความแตกต่างของ density นะคะ จะเห็นว่าตัว extract solvent เนี่ยเข้ามาสู่คอลัมน์ที่เป็น extractor จากทางด้านบนของ extractor นะคะ แล้วก็หยดลงมาสัมผัสกับตัว mixture ทางด้านบนนะ ทีนี้ลองนึกว่าถ้าหากว่าตัว extract solvent เนี่ยมี density ที่ต่ำกว่านะคะ ตอนที่มันตกลงมา หยดลงมาอย่างนี้ มาเจอกับตัว raffinate solvent ซึ่งมี density สูงกว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะอยู่ทางด้านบนนะคะ มันก็จะไม่เกิดการสกัดหรือว่าจะเกิดการสกัดน้อยมากนะคะ ทีนี้การแยกชั้นเนี่ยมันจะแยกยังไงเนี่ยขึ้นอยู่กับความแตกต่างของ density ตรงนี้ ในที่นี้น้ำซึ่งเป็น extract solvent นะคะ มี density ที่สูงกว่า ดังนั้นมันจะหยดผ่านตัว raffinate phase ลงมาที่ด้านล่างของตัว extractor ไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่านะ เราจะเห็นว่าเป็นหยด จริงๆ มันจะเห็นว่าเป็นหยดน้ำนะ หยดหยดลงมานะคะ แล้วเดี๋ยวตัวน้ำก็จะหยดผ่านตัว raffinate phase ซึ่งมี acetic acid คือ solute ที่เราต้องการแยกเนี่ยอยู่ในนี้นะคะ ทีนี้ระหว่างที่ตัว extract solvent นะคะผ่าน phase ที่เป็น raffinate phase ก็จะเกิดการสกัดเกิดการแลกเปลี่ยนมวลนะคะ เพราะว่าความสามารถในการละลายของ acetic acid เนี่ยนะคะสูงในในน้ำเนี่ยสูงกว่าในเฮกเซนมากนะคะ ก็จะลงมาข้างล่าง เดี๋ยวรอสักครู่เราจะเห็น phase ซึ่งเป็น extract phase อยู่ข้างล่าง ดังนั้นเดี๋ยวเราจะเห็นการแยกชั้น สอง ชั้น โดยชั้นบนจะเป็น raffinate phase ส่วนชั้นล่างจะเป็น extract phase หลังจากหยดแรกนะคะ เราก็สามารถที่จะจับเวลาในการสกัดได้ ตอนนี้อาจารย์ก็จับเวลาไปแล้วนะคะ เราก็จะรอสักครู่ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันตอนที่เกิด extract phase ตอนนี้ยังเห็นไม่ชัดค่ะ ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปประมาณ สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเก็บแล้ว จะเห็นว่าด้านบนซึ่งเป็นเฮกเซนเนี่ยจะมีความขุ่นนะคะ ซึ่งน้ำซึ่งเป็น extract solvent ก็จะไหลลงมาผ่าน phase ที่เป็น raffinate phase แล้วก็ตกมาอยู่ข้างล่าง ข้างล่างที่ใสๆนี่คือ extract phase extract phase จะประกอบไปด้วย acetic acid แล้วก็น้ำ ส่วน raffinate phase ก็คือ acetic acid แล้วก็เฮกเซนนะคะ จะเห็นว่า raffinate phase อยู่ด้านบน อันนี้คือตัว mixture ที่เราต้องการผสม ส่วนอันนี้คือสิ่งที่เราสกัดได้ เราจะเอา extract phase ไปวิเคราะห์นะคะ เพื่อจะดูว่าระบบเข้าสู่สมดุลเมื่อไหร่นะ สมดุลในที่นี้ก็คือเมื่อความเข้มข้นของ acetic acid ใน extract phase มีค่าคงที่นะคะ ทีนี้เราจะเก็บตัวอย่างได้อย่างไรนะคะ จะเห็นว่าเราจะมีวาล์วสองตัวด้วยกัน ตรงนี้คือวาล์วเจ็ดนะคะ เราจะเปิดเอาสารสารออกจากวาล์วเจ็ดซึ่งวาล์วเจ็ดเนี่ยนะคะจะให้สารที่เป็น extract phase โดยตรงนะ ถ้าหากว่าอาจารย์เก็บตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือ extract phase ณเวลานั้นๆ อย่างตอนนี้เป็นเวลา สิบ ผ่านไป สิบ นาทีแล้วนะคะ ถ้าเก็บตอนนี้นะก็จะได้ extract phase ที่เวลาการสกัดผ่านไป สิบ นาที ทีนี้มันจะมีอีกวาล์วหนึ่งนะคะ ซึ่งน่าสนใจมากนะคะ ก็คือวาล์วสิบสาม วาล์วสิบสามนี่เราก็ต้องเก็บเหมือนกัน จะเห็นว่า ตอนนี้ยังไม่มีนะ แต่เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวอาจารย์จะมาถ่ายให้ดู วาล์วสิบสาม เป็นส่วนที่เราเรียกว่า overflow นะคะ ทีนี้มาดูกันว่า overflow คืออะไรนะอ่าจะเห็นว่าเราจะมีท่อข้างในตรงนี้นะคะ เป็นท่อสองชั้นนะคะ ซึ่งท่อด้านในเนี่ยจะมีรู นะคะ เพื่อให้สารละลายตรงที่เป็น extract phase เนี่ยเข้าไปใน ในท่อนี้ได้นะคะ ซึ่งตัวตรงที่เข้าไปนี่จะระดับเดียวกับวาล์วเจ็ดนะ ทีนี้พอขึ้นขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะดันดันดันขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะไปล้นกลับออกทางท่อด้านใน ซึ่งท่อด้านในเนี่ยก็จะ connect ตรงนี้คือท่อด้านในนะคะ ท่อด้านในจะ connect กับส่วนที่เป็น boiler นะคะคำว่า overflow ในที่นี้นะคะก็คือการที่ ตัว extract phase ซึ่งเป็นน้ำนะคะไหลกลับหม้อต้ม โดยการล้นกลับนั่นเอง overflow ตรงตัวก็คือล้นกลับนะคะ ดังนั้นวาล์วสิบสามเนี่ยคือส่วนของ extract phase ที่ล้นกลับหม้อต้มนะคะ ตอนนี้ยังไม่เกิด overflow นะ แต่เดี๋ยวอีกสักครู่จะเกิด overflow แล้วเดี๋ยวเราจะต้องเก็บ overflow เหมือนกัน ทีนี้ความแตกต่างระหว่างวาล์วเจ็ดกับวาล์วสิบสามนะอ่าทวนอีกทีอันนี้คือวาล์วเจ็ดตรงนี้คือวาล์วสิบสาม สมมุติว่าอาจารย์เก็บที่เวลาเดียวกันนะคะ คือสมมติผ่านไปครึ่งชั่วโมงเกิด overflow ก็เก็บเวลาเดียวกันที่วาล์วเจ็ด วาล์วเจ็ดจะเป็น extract phase ที่เกิดขึ้นเมื่อเวลานาทีที่ สามสิบ ส่วนวาล์วสิบสาม จะไม่ใช่นะคะ เหตุผลเพราะว่ากว่าที่สารละลายคือ extract phase เนี่ยจะไหลกลับหม้อต้มได้มันจะมี delay เพราะมันต้องเดินทาง แล้วก็ล้นกลับทางท่อด้านบนนะคะ ดังนั้นส่วนที่เป็นวาล์วสิบสาม ที่เป็น overflow เนี่ย เวลาเราเก็บเนี่ยจะไม่ใช่ตัว extract phase ที่เวลานั้นๆ แต่จะเป็นที่เวลาก่อนหน้านั้นนะคะ ทีนี้เมื่อระบบยังไม่เข้าสู่สมดุลนะคะ ตอนที่ระบบยังไม่เข้าสู่สมดุลเนี่ยตัว extract phase เนี่ยจะมีความเข้มข้นที่เปลี่ยนไปตามเวลา ในที่นี้คือไม่คงที่ คือถ้าเก็บคนละเวลา ความเข้มข้นของ acetic acid ใน extract phase เนี่ยจะมีความเข้มข้นที่ไม่เท่ากันนะคะ หมายความว่าความเข้มข้นของ acetic acid จะขึ้นอยู่กับเวลา ทีนี้พอระบบเข้าสู่สมดุลเนี่ยความเข้มข้นของ acetic acid ใน extract phase จะไม่ขึ้นอยู่กับเวลาแล้ว เพราะมีค่าคงที่ ดังนั้นนะคะช่วงก่อนสมดุลนะคะวาล์วเจ็ดกับวาล์วสิบสามเนี่ยเวลาเราเก็บ sample ไปแล้วไป titrate นะคะ จะให้ความเข้มข้นไม่เท่ากัน ถ้าระบบยังไม่เข้าสู่สมดุล แต่เมื่อระบบเข้าสู่สมดุลแล้วเนี่ยที่วาล์วเจ็ดคือ extract phase กับวาล์วสิบสามคือ overflow เนี่ยจะให้ความเข้มข้นที่เท่ากัน ดังนั้นเราจะรู้ว่าระบบเราเข้าสู่สมดุลเมื่อไหร่ ก็คือเราจะเอาสารละลายตรง extract phase โดยเก็บจากวาล์วเจ็ดนะคะไปทำการไตเตรต ไปเรื่อยๆ จนเห็นว่ากราฟเนี่ยมีเป็นเส้นตรงคือมีค่าคงที่ แล้วก็เช็คอีกทีว่ามีค่าเท่ากับ overflow ที่เก็บในเวลาเดียวกันหรือเปล่า ถ้าถึงจุดนั้นก็คือหมายถึงว่าระบบเข้าสู่สมดุลแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราทำการทดลองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเอาข้อมูลมาวิเคราะห์กัน เดี๋ยวอาจารย์จะให้พวกเราเอาผลไปวิเคราะห์กันเองนะคะ อาจารย์หวังว่าการทำแลบออนไลน์ในวันนี้นะคะ เราคงจะได้ความรู้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ซึ่งอาจจะเทียบกับการทำแลบจริงไม่ได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าหากว่าเรามีคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถติดต่อถามอาจารย์มาทางหลังไมค์ได้นะคะ โอเคค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ใส่หน้ากากนะคะ แล้วก็ไปไหนมาไหนก็ขอให้ระมัดระวังด้วย แล้วก็เจอกันเมื่อมหาวิทยาลัยเปิดนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ